ตำนานเทพเจ้าแห่งตักศิลาสายหลวงกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เกจิแห่งเมืองพัทลุง ผู้สืบทอดวิชาสายเขาอ้อ หลวงปู่แพ้วพระปัญโย ผู้สำเร็จวิชากสิณไฟ สืบสานตำนานตักศิลามหาเวทเขาอ้อ และยังมีวิชาจากสุดยอดตำรับพิชัยสงคราม นั่นคือการเขียนยันกลางอากาศ ในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 จะมีพิธีต้มว่านยา สูตรฉบับสำนักตักศิลามหาเวทเขาอ้อ แบบดั้งเดิม เพื่อนำเหรียญเสมาเข้าพิธีแช่ว่านยาตามหลักวิชาไสยศาสตร์ จากพระอาจารย์ผู้เรืองอาคม เพื่อมาแจกเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมบุญในพิธี พุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมา65 รุ่นเลื่อนฐานะมหาเศรษฐี ที่มีพุทธศิลป์อันสวยงาม ในพิธีครั้งนี้มีเก้าเกจิคณาจารย์ชื่อดัง อาทิ หลวงปู่แพ้วพระปัญโย เทพเจ้าแห่งตักศิลาไสหลวง หลวงปู่สมานสุธรรมโม พระมหาเถราจารย์แห่งเขายางหักที่ได้รับการประสิทธิอาคม จากหลวงปู่สุดวัดกาหลง และในพิธียังมีการแสดงรำบวงสรวงมโนรา จากคณะมโนราออดน้อย มโนราสีเพชร มโนราสา เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมแห่งเมืองพัทลุง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีพุทธาเทวาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ณสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง หรือติดตามได้ในกลุ่ม Facebook หลวงปู่แพ้วพระปัญโย เทพเจ้าแห่งตักศิลาสายหลวง จังหวัดพัทลุง